ล่าสุดนะครับในฝั่งของธนาคารกสิกรไทยเรานะครับได้ออกมามีการปรับประมาณการดอกเบี้ยของเฟดนะครับในการปรับลดจากสองครั้งเพิ่มเป็นสามครั้งในปีนี้และมองว่ากนง.มีโอกาสในการปรับขึ้นเออมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยมากขึ้นแต่อธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่า Official ในการประกาศตัวเลขคือหนึ่ง เฟดลดสามครั้งในปีนี้สอง บี โอ ที ยัง maintain อยู่แต่บอกว่ามีโอกาสใช้คำนี้นะครับว่ายัง maintain อยู่ว่าไม่ลดแต่ใช้คำว่ามีโอกาสในการลดมากขึ้นซึ่งก็ต้องรอดูตัวเลขนะครับสำหรับในฝั่งของตัวเฟดอันนี้ผมอาจจะไม่ได้แตะเยอะมากนักนะครับเพราะว่าตัวเลขสองสามวันเหตุผลคล้ายๆกับที่เราอธิบายไปนะครับว่าตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกามันอ่อนตัวลงมาจริงแต่ที่ผมบอกไปคือไม่ได้แย่มากแต่ถามว่าอ่อนลงมาจริงไหมและเป็นการเปิดทางลงของอัตราดอกเบี้ยไหมโทนแล้วก็ความเห็นของทางกสิกรเราพูดเป็นลักษณะคล้ายๆกันก็คือหนึ่งในฝั่งของตัว inflation surprise เริ่มลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับสอง growth surprise ตามชาร์ตสีแดง นะครับคือเวลาดูเนี่ยในเชิงของ growth surprise กับ inflation surprise เป็นการรายงานแต่ละเดือนนะเช่น growth ของแต่ละเครื่องมือทางเศรษฐกิจแล้วก็ inflation ที่มีการรายงานทั้ง ซี พี ไอ แล้วก็ทั้ง พี ซี อี ก็จะเห็นได้เลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหในช่วงประมาณปลายปีที่ผ่านมาต้นปี inflation ยังไปฝั่งตัว surprise อยู่เนาะแต่ว่าล่าสุดก็ไม่ได้เห็นการ surprise ละนะครับน้ำมันลงด้วยบ้านลงด้วยนะครับแล้วก็ตัว เงินเฟ้อในฝั่งตัว core inflation ในฝั่งตัว service มันก็ลงด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ตลาดภาคการจ้างงานอันนี้เราพูดไปหลายรอบแล้วนะครับสามารถติดต่อกันวันนี้ขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับว่ามันก็ส่งสัญญาณชะลอตัวจริงทั้ง labor force ทั้งชั่วโมงการทำงานทั้ง unemployment แล้วก็ทั้ง non farm นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าเอ่อเราก็เลยประมาณการว่าเฮ้ยในฝั่งของตัว ตัวเฟดเนี่ยมันก็มีโอกาสในการลดเพิ่มเติมมากขึ้นและอีกประเด็นนึงที่เป็นประเด็นสำคัญเลยคือตอนนี้นะครับจะเห็นได้เลยว่า ซี บี โอ เนี่ยมีการประมาณการหนี้ของทางสหรัฐเนี่ยสูงถึงสามสิบห้าล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาและไม่นับกับปัจจัยที่กำลังจะมีการเพิ่มขึ้นอีกหลังจากที่ทรัมป์หรือว่าคามาลาแฮร์ริสมาเพราะว่าต่างคนอย่างแฮร์ริสจะไปลงโอบามาแคร์อย่างทรัมป์จะไปลง Cyber Security แล้วก็ในเรื่องในเชิงของการทหารเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่ามันมีโอกาสที่มันจะสูงไปมากกว่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มจะต้องมีการเปิดทางลงของต้นทุนทางการเงินแล้วก็ดอกเบี้ยของการอ่าของของลงแล้วส่วนหนึ่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้เลยว่าเราก็เลยมีการปรับประมาณการแต่ว่าตลาดเนี่ยมองไปแล้วร้อย pip อย่างในฝั่งของ breaking news ที่เราอธิบายไปเนาะนะแต่ว่าเราเนี่ยยังมองประมาณเจ็ดสิบห้า basis point อยู่นะครับก็ถ้าดูทรงตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นกันยาหนึ่งครั้งพฤศจิกาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ธันวาหนึ่งครั้งนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตามตรงว่าตอนนี้กันยาเนี่ยหลายคนเปิดทางลงครั้งแรกไปที่ห้าสิบ basis point แล้วซึ่งอันนี้ผมยังอยู่ในทรงที่ผมเชื่อว่าขอรอดูก่อนว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า นะครับอ่านี่คือภาพรวมนะครับแล้วก็ตลาดก็มองว่าเอ้ยอ่าแล้วเขาก็มองว่า bond yield ที่มันลงเนี่ยมัน panic เกินไปนะครับทั้งสองปีและสิบปีเนี่ยมันอาจจะมีการฟื้นได้บ้างนะครับ โอเคนะครับอันนั้นจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่า aggressive call เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ สาม ประเทศนี้นะแล้วหลายประเทศทั่วโลกนะตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกคือเหมือนกับว่าทั้ง อี ซี บี ทั้ง Fed และ บี โอ อี เนี่ยพอมันเจอเหตุการณ์เรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจเนี่ยโอ้หลายคนมองไปมากกว่าที่คาดการไว้ประมาณ ยี่สิบห้า basis point หรือว่า หนึ่ง ครั้งในหลายๆแบงก์เลย นะครับ ส่วนในฝั่งของบ้านเราแน่นอนครับเรายังคาดการณ์ว่ายังจะคงดอกเบี้ยทั้งปีนี้อยู่แต่ดูทรงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าถ้าต่างประเทศเนี่ยนะครับลงแรงกว่าที่คาดการไว้เช่นจากเดิมคาดการไว้สองของเฟดตอนนี้จะเป็น สามถึงสี่ แล้วก็ อี ซี บี แล้วก็ บี โอ อี แล้วก็หลากหลายประเทศเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแรงกดดันหนึ่งนะครับในเชิงของบ้านเราแต่อีกมุมนึงในเชิงของเศรษฐกิจบ้านเราก็เห็นตัวเลขจริงๆว่ามันอ่อนแอจริงนะครับเราจะเห็นได้เลยว่า แรงกดดันเงินเฟ้อนะครับที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าอันนี้ผมอ่านตามเขาเลยนะถ้าผมค่อยดูดูตามรูปนะครับนี่คือแปลมาให้เห็นภาพนะครับคือต้องบอกว่า เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับแนวโน้มการฟื้นตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้ามาก นะครับแล้วก็ความกังวลนะครับเรื่องของตัวเงินเฟ้อผมใช้คำนี้แล้วกันว่า ความกังวลว่าเงินเฟ้อมันจะแบบ rebound ไปแรงๆเนี่ยนะผมใช้คำว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะผมใช้คำว่าเงินเฟ้อที่จะแบบมีความกังวลว่าเฮ้ยกลัวว่าเงินเฟ้อจะ rebound แรงๆนะครับและยังไม่กล้าที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนะผมใช้คำว่าแรงกดดันตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะยังแบบไม่ได้แบบมีความชัดเจนขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลนะครับที่พยายามจะอธิบายว่าหนึ่งการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะครับดูจากชาร์ตซ้ายสุดนะครับอันนี้เป็นชาร์ตสำคัญมากๆเลยนะครับ คือเมื่อเราลองเทียบจากในช่วงเวลาเดียวกันของโควิดในช่วงประมาณปีสองสิบเนี่ยเราผ่านมาแล้วสี่ปีแต่คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าเมื่อคุณเทียบ mark จุดศูนย์ก็คือเศรษฐกิจณไตรมาสนั้นเนี่ยถึงตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยขึ้นมาเพียงประมาณแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ nominal term อะนะครับแล้วคุณลองดูมาเลสิครับ ก่อนหน้านี้หลายคนพยายามเอามาเลเทียบกับประเทศไทยเยอะเพราะมาเลก็มีปัญหาเรื่องการเมืองเศรษฐกิจก็ไม่โตแต่พอการเมืองนิ่งปุ๊บเป็นยังไงล่ะครับพอมี Data Center เข้ามาทีนึง เอฟ ดี ไอ เข้ามาทีนึงคุณดูมาเลดิครับ V shape recovery ขึ้นไปตอนนี้จนกระทั่งเศรษฐกิจมาเลเกินโควิดขึ้นไปแล้วประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มาเลนะครับดูดีๆเลยนะครับราคาหุ้นหลายตัวมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีโดยเฉพาะหุ้น Data Center ขึ้นมาเป็นประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเนี่ยเศรษฐกิจมาเลฟื้นอินโดนี่ไม่ต้องห่วงอินโดทุกคนพอทราบอยู่แล้วนะสิงคโปร์เขาก็ทำดีอยู่แล้วในฝั่งของตัว trade กับตัว Finance นะแต่ว่าไม่ต้องนับก็ได้นับประเทศอื่นๆเบอร์ใหญ่ๆอย่างอเมริกาก็ได้นะครับเอายุโรปก็ได้ก็ฟื้นตามประเทศไทยเรากันไปหมดต่อให้เขาฐานสูง นะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ผมเชื่อว่าผมมองเป็นสามประเด็นนะหนึ่งเลยคือส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยที่ว่าถ้าอเมริกากับยุโรปรวมถึงประเทศอื่นที่มันลดแรงกว่าที่คาดการไว้กับเรื่องที่สองก็คือสภาวะเศรษฐกิจไทยตอนนี้มันฟื้นช้าจริงๆหลายๆเครื่องยนต์มันค่อยๆดับไปทีละเครื่องแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสนะนะครับที่ อาจจะไม่ใช่ปีนี้ หรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าเลยที่มีโอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้เลยนะครับว่าการลงทุนนะครับเมื่อเทียบกับสภาวะดอกเบี้ยที่มันอยู่ในภาวะ higher for longer มานานๆเนี่ยมันอาจจะมีการปรับภาวะการเล่นนะครับและการปรับภาวะการเล่นเนี่ยแน่นอนครับหุ้น สาม กลุ่มนะครับที่อาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้นะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับก็คือยอมรับก่อนว่ากลุ่ม Finance เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์และ เอ็ม ที ซี น่าจะเป็นตัวนำนะแต่ว่าก็อย่างที่ไอซ์บอกนะอาจจะเป็นการเก็งกำไรในระยะสั้นๆนะแต่ว่า สอง กลุ่มอย่างตัวโรงไฟฟ้ากับอีกกลุ่มนึงคือตัว REIT ซึ่งวันนี้เราขอกลับมาแนะนำโรงไฟฟ้าเราแนะนำไปหลายวันละนะครับ วันนี้โอเลยกลับมาแนะนำเป็นตัว REIT นะครับซึ่งอันนี้เป็นชาร์ตนะครับระหว่างตัว REIT เมื่อเทียบกับตัว bond yield นะครับซึ่งคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่า bond yield เนี่ยอย่างเมื่อวานนี้เราบอกว่าถ้ามันกดลงไปเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วราคาหุ้นของกลุ่ม REIT มันลงมาจนกระทั่ง Market ไอ อาร์ อาร์ กับ Dividend Yield รวมถึงตัว Yield ของตัวมันเองเนี่ยสูงขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้มันทำระดับสูงสุดในรอบ เก้า ปี ความหมายคืออะไรความหมายคือความน่าสนใจในการลงทุนของกอง REIT เมื่อเทียบกับ Bond Yield ที่มีโอกาสในการปรับตัวลงตามเทรนด์ของดอกเบี้ยแล้วเนี่ย มันสูงที่สุดนะครับแล้วมันเกินไปประมาณ ห้าจุดห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เกิน สอง standard deviation ไปแล้ว นี่คือทั้งกลุ่มนะครับแน่นอนครับเวลาเราไล่เรียงลงมาแต่ละตัวเนี่ยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะคือผมบอกว่ามันมี REIT หลายประเภทจริงแต่ผมขอตัดก่อนนะออฟฟิศตอนนี้ผมเชื่อว่ามันไม่ค่อยน่าลงทุนสำหรับกอง REIT เท่าไหร่เพราะผมมีความกังวลเรื่องของ supply เรื่องของราคานะครับที่เวลา supply เข้ามาจริงๆเนี่ยราคามันยืนตรงนี้ไม่ได้ต่อตารางเมตรในการเช่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแอบไม่ค่อยเชียร์เรื่องของออฟฟิศ REIT เท่าไหร่นะครับเอ่อรอบนี้ผมก็เลยมาดูว่าตัวไหน ที่มันน่าสนใจ นะครับผมมองเป็นสองตัวที่ผมมองว่ามีความน่าสนใจก่อนหนึ่งคือตัว ซี พี เอ็น REIT หลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องของเซ็นทรัลปิ่นเกล้ากับเรื่องของเพิ่มทุนมาแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ย contract ของเขาเนี่ย refresh อยู่ประมาณ ยี่สิบหก ปี นะครับ yield เนี่ยของ ซี พี เอ็น REIT เนี่ยอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ market แล้วก็ ไอ อาร์ อาร์ ของเขาเนี่ยอยู่บริเวณประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับสินทรัพย์ของเขาจะมีพลาซ่าเจ็ดแห่งมีออฟฟิศสามแล้วมีโรงแรมหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่ดูเลยคือคลาย overhang ในฝั่งของตัว ตัวตัว ตัวปิ่นเกล้าไปแล้วสิบห้าปีก็ยังเหลือตัวเซ็นทรัลพระรามสองที่จะมีการต่ออายุในปีหน้าอีกสิบปีซึ่งเรามองว่าทุนที่ได้มาจากการเพิ่มทุนแล้วรวมถึงสถานการณ์ที่มันเริ่มดูดีขึ้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการคลาย overhang ของ ซี พี เอ็น REIT เนี่ยไม่น่าที่จะเกินจุดต่ำสุดอีกคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเราจะดูว่าเราจะหากอง REIT กองนึงที่มีความน่าสนใจในการลงทุนแล้วก็ที่มันแช่อยู่สิบบาทมานานมากเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ากองนี้มีโอกาสในการเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูเรื่องของตัวเทรนด์ที่มันมีการเปลี่ยนหาหุ้น defensive หาหุ้นปันผลตัวหนึ่งหากองกองหนึ่งที่มันได้ประโยชน์ทั้งในฝั่งของ strategic call top down ลงมาแล้วก็ bottom up น้องโอมก็ชอบด้วยเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็น contract ในระยะยาวและถ้าสมมติใครดูจริงๆนะครับ ซี พี เอ็น REIT เนี่ยเป็นไม่กี่กองนะครับที่เรา cover เนี่ยที่มี revenue growth เนี่ยโตได้ประมาณ สามถึ ถึงสี่เปอร์เซ็นต์ หลายคนจะบอกว่าคุณบอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเยอะหรอ จริงๆแล้วค่าเฉลี่ยทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลยนะ อย่างออฟฟิศบางตัวมันลงด้วยนะจากราคานะ แต่ผมก็จะบอกทั้งหมดเนี่ย growth ของกลุ่ม REIT เนี่ย character ของมันจริงๆไม่ใช่ growth นะ character ของมันคือมัน flat แล้วมันจ่ายปันผลคงที่นะครับ อย่างอันเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีกสัก สองถึงสาม ปี ซี พี เอ็น REIT เป็น character ตรงนี้แต่ผสม growth กับอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวอื่นเนี่ย revenue จะ flat หรือบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซี พี เอ็น REIT เนี่ยจะบวกสูงกว่าตัวอื่นๆประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้น character ของปันผล สิบ แล้วก็มี growth อีก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ secure การเพิ่มทุนทุกอย่างตรงนี้จบไปแล้ว เราก็เลยมองว่า ซี พี เอ็น REIT จะเป็นขึ้นตัวหนึ่งที่เรามองว่าน่าสนใจ ตัวที่สองคือตัว บี เอ REIT นะครับ อันนี้ค่อนข้างชัดเจน ปันผลอาจจะน้อยกว่าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่มันเป็นเหมือนกับการเช่าสัญญากลับคืนมาเนี่ยนะครับ จากตัว บี เอ เนี่ยตัวสนามบินสมุย ปันผลจะอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ contract อาจจะน้อยกว่านิดหน่อย อันของ ซี พี เอ็น REIT ประมาณ ยี่สิบหก อันนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบสาม นะครับ แต่ว่า growth เขาก็มีเล็กน้อยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ตาม contract นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัว สอง ตัวนี้นะครับมีความน่าสนใจนะ จริงๆถามว่าตัวอื่นน่าสนใจไหมก็น่าสนใจนะนะครับ อย่าง ดิฟ อย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะ แต่ว่ามันก็ต้องดูว่าไอ้สิบปีหน้าที่มันจะต่อไปตัว สองศูนย์ สองศูนย์สี่สาม เนี่ยตัวใน อาร์ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำได้แค่ไหน อันนี้ผมยังไม่ confirm แต่ตลาดก็เชื่อว่าได้ต่อนะ แต่ว่าเอาแบบชัวร์ๆก่อนแล้วกันนะ ไม่ต้องไปรอลุ้นอีกสิบปีว่าจะได้ต่อเหมือนตัว ดิฟ หรือเปล่านะ แต่เราไม่ได้บอกว่าเราไม่ชอบ ดิฟ นะ เราชอบนะ แต่ถามว่าถ้าตอนนี้เราดูตาม character ของเราวางลงมาเลยเนี่ยจาก top down ลงมาว่าอ่ะเปิดทางลงของดอกเบี้ยอเมริกาจากสองเป็นสามนะ บ้านเราก็ยังมองอยู่ว่าอาจจะเป็นไตรมาสหนึ่งปีหน้า แต่ถ้าเร็วอาจจะเป็นปีนี้ก็ได้นะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย character ของหน้าหุ้นเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็มีมุมมองเชิงบวกนะครับ ถ้ามองเป็นเทรนด์ของดอกเบี้ยที่มันลงนะครับ character ที่มันชัดเจนจริงๆตอนนี้มันไม่ใช่แค่หุ้นไทยนะครับทุกท่าน character ตอนนี้คุณลองดูต่างประเทศนะครับว่า หุ้นรอบนี้ที่มัน rebound ขึ้นมา สองถึงสาม วันนี้จะเห็นได้เลยว่าไม่ได้เป็นการกระจุกตัวอยู่ในหุ้นของ growth เหมือนเดิม แต่เป็นการกระจุกตัวอยู่ในฝั่งของ defensive เข้ามาบ้าง dividend เข้ามาบ้าง นะเพราะฉะนั้นจริงๆ dividend บ้านเรามีนะ sector พี่โจ้นะครับมี dividend สวยๆหลายตัวนะแต่ว่าอสังหามันอาจจะแบบยังเหนื่อยนิดนึงใน คิว สาม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าผมเอา character ของการฟื้นตัวคือ defensive บวกกับ dividend เนี่ยมันออกมาเป็น สาม กลุ่มนะครับ finance อย่างที่บอกคือ speculate buy ได้แต่ยังไม่ได้อยากจะแบบแบบแบบ recommend แบบ long term เลยนะเพราะมันยังติดงบ คิว สาม อยู่นะครับอ่าส่วนโรงไฟฟ้านะครับกับในฝั่งของกอง REIT อันเนี้ยเช่น บี กริม นะครับเช่น GULF เช่น จี พี เอส ซี แต่ระยะสั้นๆก็ไปที่ บี กริม ก่อนเพราะ GULF อาจจะสูงขึ้นมาเยอะแล้ว ส่วน จี พี เอส ซี อาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของมามีโบรกเกอร์ต่างประเทศคาดการณ์ว่าจะเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ นะส่วนอีกกองหนึ่งก็คือเป็นกอง REIT ซึ่งวันนี้เราแนะนำเป็นของสองกองนี้ก็คือ ซี พี เอ็น REIT กับ บี เอ REIT เข้าไป